สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปวันนี้นะ เราเข้ามาอยู่ใน Tarot Class นะ หรือว่า Tarot Class ของเปิ้ลเหมือนเดิมนะ ตามสัญญาที่ปีที่แล้วบอกไว้ค่ะ ว่าปีนี้เราอาจจะมีทำอะไร special เกี่ยวกับการสอน มี trick อะไรให้กับคนที่สนใจในการเรียนไพ่ทาโร่เนาะ เพราะว่า คลิปของเปิ้ลเนี่ยคือที่เปิ้ลทำ Tarot Class นะ 7 EP แรกปีก่อนๆนะคะ ก็คือมีคนเข้ามาดูเยอะเหมือนกัน แปลว่าเปิ้ลคิดว่าตอนนี้ก็เป็นกระแสนิยมที่คนเข้ามาแบบอยากจะศึกษาไพ่ทาโร่กันเยอะขึ้นเนอะ เราก็อยากจะ เอาเป็นว่าเป็นมุมมองของเปิ้ลกันละกัน ซึ่งแต่ละคนที่เป็นแบบคนสอนเป็นอาจารย์ หรือว่าเป็นคนที่ดูเนี่ยอาจจะมี trick หรือทักษะในการทำไม่เหมือนกันเนอะ เพราะฉะนั้นออกตัวก่อนว่าทุกอย่างที่เปิ้ลพูดเนี่ยมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของเปิ้ล แล้วก็จากประสบการณ์ที่เปิ้ลทำมาเนอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะเป็น trick ง่ายๆสบายๆ คืออยากจะให้คนที่อยากศึกษาไม่ได้รู้สึกว่ามันยากเกินไป แล้วก็มาเรียนเพื่อ ที่จะดูตัวเองได้เนอะ คือบางคนแบบมีปัญหาแต่ก็ไม่ได้อยากดูหมอดู หรือว่าด้วยเศรษฐกิจเปลืองเงินหรืออะไรก็ตาม หรือว่าเรามีความอยากจะศึกษาเพื่อเก็บไว้เป็นวิทยา คือในวิทยายุทธเนอะ เพื่อประกอบอาชีพในอนาคตก็ได้ ถ้าเกิดมันเป็นความชอบมากๆของเรา แต่ว่าก็ต้องบอกว่าคลิปที่เป็น general แบบนี้เนอะ หรือว่าดูแบบในคลิป YouTube แบบนี้มันอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงขั้นที่เราจะสามารถเป็นหมอดูอาชีพได้ เพราะว่ามันอาจจะต้องใช้ทักษะเพิ่มเติม หรือว่ามีเรียนลงลึกอีกเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตโฆษณาค่ะ ใครสนใจที่จะไปเรียนคลาสของเปิ้ลเนาะ ก็สามารถไปตามเรียนกันได้นะ เปิ้ลมีกลุ่มปิดใน Facebook สอนอยู่ ซึ่งดูคลิปได้ไม่จำกัดเนาะ ก็จะเป็นคลิปที่ advance กว่าที่เราดูใน YouTube นี้ หรือว่าใครอยากจะเรียนแบบ private คืออยากจะแบบได้เจอตัวกันแล้วพูดคุยกันส่วนตัว ก็สามารถลงแบบ private class ได้เหมือนกัน มันก็มีรับติดต่อทาง Facebook ได้นะคะ ก็รับอยู่เรื่อยๆเนาะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้เรียนแล้วก็ชื่นชอบในศาสตร์เดียวกัน แต่ว่าวันนี้ เราจะมาแนะนำให้เลือกไพ่กัน วันนี้เห็นไหมข้างหน้าเปิ้ลมีไพ่เยอะแยะเลยนะที่ดึงมานะว่าเราจะสอนมือใหม่ค่ะ จริงๆมันไม่ต้องมือใหม่ก็ได้นะ คือใครที่แบบว่าศึกษาไพ่ทาโร่อยากจะมาฟังเทคนิคของเปิ้ลก็สามารถมาฟังได้นะว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเราศึกษาไพ่เริ่มต้นแล้ว แล้วเราเริ่มเบื่อแบบไพ่มาตรฐานแล้วใช่ไหม เราจะทำยังไง เราจะเลือกยังไงบ้าง มันมีทริคอะไรในการเลือกบ้างสำหรับมือใหม่นะ ก็มาไล่ไปด้วยกันเลยค่ะ มาลุยกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นนะ เปิ้ลซูมเข้ามานิดนึงเพื่อจะได้เห็นหน้าไพ่ชัดๆเนอะ เรามาดูกันค่ะว่าเริ่มต้นด้วยความว่าเอางี้ คือเปิ้ลต้องเริ่มต้นจากไพ่เวทก่อน ซึ่งเป็นไพ่ที่เปิ้ล สอนเนอะ ใครที่เรียนคลิปกับเปิ้ล 7 คลิปนะ หรือว่าไปเรียนส่วนตัวกับเปิ้ล หรือว่าไปเรียนแบบ online ใดๆก็ตามเนี่ย เปิ้ลจะใช้ไพ่สำรับนี้ ทุกคนคือเห็นจนบ่อยแล้วล่ะ ใครดูคลิปบ่อยๆก็จะเห็นเหมือนกันว่าเปิ้ลใช้สำรับนี้ในการสอนนะ ชื่อว่า Borderless Edition นะคะ เป็น Smith Waite Tarot Deck นะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ คือเปิ้ลชอบแบบไม่มีขอบแหละ เปิ้ลก็เลยซื้อแบบนี้ จริงๆเขาก็จะมี Smith Waite แบบมีขอบอะไรแบบนี้เนอะ แล้วก็มีตระกูลเวททั้งหลาย จริงๆคุณสามารถเลือกอะถ้าเกิดว่าเริ่มต้นอันแรกเลยนะ จากที่คุณเริ่มเนี่ย แปลว่าเปิ้ลก็จะบอกแหละว่าคุณสามารถไปเลือกไพ่ตระกูล Rider Waite หรือตระกูลเวททั้งหลาย คือ Smith Waite ก็ได้ จริงๆ คือมีเยอะมากนะ คือแค่คุณเลือกตระกูลเวทมาซื้อมาเก็บเนี่ย ก็คือเยอะแล้ว แต่ว่าหน้าไพ่ก็จะเหมือนกัน คล้ายๆกัน เนื่องจากว่ามาจากแค่คนละสำนักพิมพ์เท่านั้นเองนะ ใครมีสำรับนี้แล้วจริงๆ หนูก็ไม่ได้อยากจะแบบได้ตระกูลเวทเพิ่มแล้วค่ะเริ่มต้นบอกงี้ก่อน 1 เราเริ่มจากตระกูลเวทจะเป็น Rider Waite หรือ Smith Waite ก็ได้ เดี๋ยวเปิ้ลขึ้นให้ดูว่ามีประมาณแบบนี้เนอะ รูปแบบนี้นะ สามารถใช้ได้ในการเรียน หลายๆคนค่ะที่เปิ้ลเคยได้ยินมาเนอะก็บอกว่าการเริ่มต้นจาก Rider Waite เนี่ยยาก แต่ว่าโอเคมาแล้วแต่คนก็แล้วกันเนอะแต่จากเปิ้ลคิดว่าการเริ่มจากตระกูลเวทคือง่ายที่สุด เราก็เลยสอนทุกคนจากการเริ่มจากเวทเนอะเพราะว่าความคิดเห็นส่วนตัวของเปิ้ลนะ แล้วก็เปิ้ลก็คิดว่าคนส่วนใหญ่ด้วยแหละ ที่สอนอะหลายๆคนเราไปดูแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะเริ่มจากเวทเพราะว่าเป็นไพ่มาตรฐานเบื้องต้นที่คิดว่าเรียนแล้วง่ายที่สุดเปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นแก่นของความหมายทั้งหมดของไพ่ไม่ว่าถ้าเกิดคุณจะไปซื้อในอนาคตคุณไปซื้อไพ่ทาโร่ที่เป็นสำรับอื่นเนอะที่บางทีแบบโหศิลปินวาดจนแบบแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเปิ้ลก็จะรู้สึกว่าอย่างน้อยภายใต้รูปอันนั้นมันก็ยังมีความหมายเค้าโครงเดิมอยู่นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องรู้พื้นฐานของความหมายคือ base meaning ของมันอะว่ามันแปลว่าอะไร ซึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้จนมันเชี่ยวชาญ จนเราจำความหมายได้ จนเราจำหน้าไพ่ได้ พอพูดถึงไพ่9ไม้ คุณนึกออกเลยว่าหน้าไพ่ที่เป็น standard หรือเป็นไพ่เวทมันคืออันนี้ ความหมายของมันคืออะไร อะไรแบบนี้เนาะ เปิ้ลคิดว่ามันง่ายนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นแนวทางของเปิ้ลหรือวิธีการสอนของเปิ้ลก็แล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดใครไปเรียนกับคนอื่นแล้วรู้สึกว่าแบบไพ่เวทมันยากเนาะ ก็อาจจะต้องใช้แนวทางอื่นเนาะ แต่อันนี้อะถือว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นจากไพ่เวทก่อนแปลว่าแค่ตระกูลเวทอย่างเดียวนะ คุณไปซื้ออะบอกเลยว่าในตรงกล่องอะมันจะมีคำว่าเวทอยู่ จะเป็น Rider Waite Smith Waite อะไรก็ได้นะ คือมีคำว่าเวทอยู่แปลว่าใช้ได้นะ แล้วหน้าไพ่เขาก็จะขึ้นมาให้เราดูแหละบนกล่องนะ ว่าแบบประมาณเนี้ย ประมาณที่เปิ้ลสอนในคลิปอะหน้าตามันจะไม่หนีกันแบบนี้ คุณสามารถใช้ได้อะ basic เลย เริ่มต้นจากไพ่เวทในการเรียนครั้งแรกใช่ไหม ต่อมาก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไพ่ตระกูลเวทเนี่ยนะ มีเยอะมากเลย ที่มันเป็นแบบออกมาเพิ่มเติมนะ อย่างเช่นอันนี้อ่ะเปิ้ลจะให้ดูคือเป็นทาโร่นะ เป็น Black and Gold Edition ซึ่งเขาออกมาแบบพิเศษ มันก็จะมีสีดำสีทอง แล้วตอนนี้คือเปิ้ลเห็นว่าเขาออกมานะ มีเยอะมาก สี rose gold สีแบบเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ เป็นแบบเป็นสายรุ้ง เป็นอะไร เยอะมากเลย แต่กล่องคุณเห็นไหม หน้าไพ่คุณจะรู้ว่าคือเขาอะคือไพ่ใบไหน ถ้าดูจากกล่องแล้วเขาจะมีตัวอย่างไพ่ให้ใช่ไหมเราดูไพ่ใบนั้นแล้วเรารู้ว่ามันแปลว่ามันคือไพ่ใบไหน แปลว่าใช้ได้นึกออกปะคืออันที่หนึ่งนะคุณดูว่ามันมีคำว่า Waite อยู่ จะเป็น Rider Waite หรือ Smith Waite แต่อย่างเงี้ยเห็นไหมเขาไม่มีคำว่า Waite อยู่เขาเป็น Tarot Black and Gold Edition อย่างนี้เลยนะแล้วไม่ได้บอกอะไรนะเราก็อาจจะไม่รู้แต่ว่าเขาก็จะมีหน้าไพ่มาบอกเราว่าโอเค หน้าไพ่เป็นแบบนี้นะ คุ้นๆจำได้ว่าเราเคยใช้หน้าตาแบบนี้หน้าตาไม่หนีจากที่เราเคยเรียน แปลว่าคุณสามารถซื้อมาใช้ได้ ต้องบอกก่อนนะคะคำจำกัดความในการที่บอกว่า คำแนะนำในการเลือกไพ่ของมือใหม่คือ ซื้อมาแล้วคุณสามารถใช้ประโยชน์จากการดูมันได้ นึกออกปะไม่ได้แปลว่าสะสมนะโอเค บางคนคือซื้อมาสะสมก่อนอ่านออกอ่านไม่ออกอีกเรื่องนึงอันนั้นคือแล้วแต่คุณเลยนะ คือแล้วแต่คุณกำลังทรัพย์ของคุณที่คุณอยากจะสะสมอันนั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราอยากได้ไพ่ที่มันแปลกไปจากเวทปกติ แล้วเราสามารถเอามาใช้งานได้ด้วยนึกออกไหมสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มไม่มากนัก แล้วก็อาจจะยังไม่ได้แข็งแรงมากนะเนี่ยมันก็แนะนำว่าเริ่มต้นจากเวท ซึ่งมีเยอะอะอย่างที่บอกว่ามันแปะไว้ให้ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วเราก็อาจจะไปแบบกระจายไปนะ นอกจากมีคำว่าเวทอาจจะเราดูจากหน้ากล่อง ตรงไพ่ทาโร่แล้วรูปในไพ่ทาโร่ที่กล่องอะมันเป็นรูปที่คุณ get ว่ามันคือไพ่ใบไหนนะคุณสามารถใช้ได้อย่างอันนี้ค่ะสำรับเนี่ยเป็นสำรับของคุณพาเมล่านะซึ่งเป็นผู้ออกแบบรูปใช่ไหมเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนครบรอบปี ของแกเนาะก็จะออกมาเป็นเหมือน box set ค่ะออกมานะปุ๊บข้างในก็จะเป็นหน้าไพ่แบบ ที่เรารู้อะเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็คือ High Priestess ใช่ไหมคะคือแบบเราจะรู้เนี่ยแล้วเขาเขียนว่า Smith Waite อะ Tarot ก็แปลว่าสามารถใช้ได้อะเป็นแกะให้ดู คือด้วยความว่าอันนี้เป็นแบบ limited edition เนอะไม่แน่ใจตอนนี้ก็น่าจะยังมีเหลืออยู่นะเนี่ยเขาก็จะมาแบบนี้เนี่ยหน้าไพ่ก็จะเหมือนกันแต่ว่ามีขอบเห็นไหมอันเนี้ยซึ่งเขาจะมีทั้งกล่องใหญ่กล่องเล็กเวลาเราไปเลือกนะ เหมือนกันเลยเนี่ยเราก็จะงงว่าไอ้กล่องใหญ่กับกล่องเล็กอะ มันต่างกันยังไงหรอ นึกออกไหมเราเคยเจอใช่ไหมเนี่ยบางทีเราไปดูนะไพ่แบบอุ้ยอย่างเงี้ยเป็น box set กล่องใหญ่ บางทีเราไปเจอที่มันเป็นกล่องเล็ก ๆ ก็มีเหมือนกันทำไมมันแบบไม่เหมือนกันมันต่างกันตรงไหนต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเกิดว่าคือมันแพงกว่าเนอะอันที่หนึ่งแพงกว่านะ แล้วก็อันที่สองคือเวลาเราซื้อ box set อะมันจะมี book ที่เป็นแบบ book ขนาดใหญ่ มาให้อะอย่างเงี้ยเพื่อนบอกไงดี อย่างเงี้ยพอเปิดมาปุ๊บมันจะมีหนังสือคู่มือเนี่ยเป็นคู่มือที่เป็นเล่มใหญ่ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อไอ้ที่มันเป็นกล่องเล็กๆอะที่เป็นแบบนี้นะสำหรับคือเขาเรียกไงนะข้างในที่เขาให้มา ข้างในที่เขาให้มา ข้างในที่เขาให้มาเป็น booklet มันคือแบบนี้นึกออกไหมเป็นกระดาษแบบนี้ ซึ่งถามว่ามันมี keyword ไหมมันก็มี แต่ว่าถ้าเราอะ เป็นมือใหม่เราอยากได้หนังสือคู่มือด้วย แล้วคุณคิดว่าคุณอ่านนะต้องบอกแบบนี้ก่อน ถ้าคุณคิดว่าคุณอ่าน คุณก็ควรจะซื้อแบบกล่องใหญ่ ถ้าคุณมีกำลังพอ กล่องเล็กมันถูกกว่า กล่องใหญ่มันแพงกว่า อันนี้เรื่องปกติ แล้วกล่องใหญ่คือจะมีหนังสือ แต่ถ้าคุณบอกว่าปกติก็ไม่ได้ใช้ คือมาถึงเราก็ไปเรียนความหมายอื่น ๆ หรือว่าเราก็ทราบความหมายอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่จำเป็น ก็ไม่จำเป็น เราก็ซื้อกล่องเล็กก็พอ เพราะว่าเราจะได้เก็บตังค์ไปซื้ออย่างอื่นเพิ่มเติมนะ อันนี้คือเป็นเริ่มต้นเลยนะ อุ้ยขออภัยค่ะกล้องสั่น คือเริ่มต้นคือใช้ไพ่เวทก่อน แล้วก็อาจจะดูจากกล่องว่าหน้าไพ่เรา get ไหมแต่อย่างเงี้ยอันเนี้ยเข้าใจได้ อันเนี้ยคือไม่รู้ดูไม่ออกเลยเนอะเพราะว่าเป็นหน้าไพ่แบบเก่า แต่เขาก็จะมาบอกนะคะว่าเป็นเอาของคุณพาเมล่าคุณพาเมล่าคือคนที่เป็นคนทำสมิธเวทอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดคนที่ติดตามก็จะรู้เนอะว่าโอเคมันคือไพ่ไรเดอร์เวทแหละ ต่อมาอีกแก๊งหนึ่งที่เปิ้ลเห็นนะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่าโอเคไพ่ทาโร่เนี่ยที่เป็นเวทเนาะมีแบบปกติแล้วมีนี่ คุณเคยเห็นใช่ไหม after tarot แล้วก็ before tarot คืออะไร คือเหมือนจะรูปเหมือนจะใช่ เห็นปะในรูปนะข้างหน้าเป็นรูป2ถ้วยเหมือนจะใช่ แต่รูป2ถ้วยปกติมันไม่ได้เป็นแบบนี้ถูกปะเนี่ยคุณดูกล่องมันเป็น after ข้างหลังอะข้างหลัง เอ้ย เหมือนจะใช่ เอ๊ะทำไม The Fool เป็นแบบนี้ คือแทนที่จะอยู่บนนี้กลายเป็นว่าตกลงมาข้างล่างแล้ว ก็ต้องบอกว่าไพ่ after tarot กับ before tarot นะ ซึ่งมันไม่มี before tarot นะ ขออภัยก็เลยไม่ได้เอามาโชว์นะคะ ก็เดี๋ยวแปะให้ดูก็แล้วกันว่า before เป็นยังไงเนาะ คือ2สำรับเนี่ยมีความ special คือเขาจะทำเหมือนว่าในรูปเป็นเหตุการณ์เกิดก่อน คือไพ่สมิธเวทหรือไพ่เวทธรรมดาเนี่ยคือเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนึกออกไหม และ before ก็คือเหตุการณ์ในอดีต after คือเหตุการณ์ในอนาคตเนาะ ซึ่งถ้าเราไม่ get เราใช้ไม่เป็น ก็ไม่ต้องไปใช้ตามนั้น ให้เราอธิษฐานถามไพ่บอกไพ่ว่าเราขอใช้ตามไพ่ Rider Waite ปกตินะ ถ้าคุณมีนะ คุณสามารถอธิษฐานแบบนั้นได้ ไม่จำเป็นต้องดูแบบ before after แต่ถ้าเกิดคุณ advance กว่านั้น แล้วคุณสามารถดูได้อะมันก็สนุก นึกออกปะมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งอย่างเช่นว่าเราอยากทายอนาคตว่าจะเป็นยังไง เราก็สามารถเหมือนแบบอ่ะเอามาดูว่าเหตุการณ์ในอนาคตมันจะเกิดประมาณไหนได้ อะไรแบบนี้เนาะ มันก็เป็น trick เป็นกิมมิคของมันก็แล้วกันในการดู นะคุณสามารถทำได้ ซึ่งหน้าไพ่เห็นไหมมันจะคล้ายๆคล้ายๆกับไพ่เวทปกติ นะคะเนี่ยประมาณนี้ อันนี้มันเอามาแนะนำให้ฟังเฉยๆว่าบางคนแบบ after กับ before คืออะไรอะคืองงอะไรเงี้ยหน้าตาเกือบจะเหมือนแต่ก็ไม่ได้ใช่ซะทีเดียว อีกอันนึงมี new vision อีกอันนั้นไม่มีนะ คือไม่ได้มีสะสมไว้ new vision คือด้านหลังเนี่ยแทนที่จะหันหน้าด้านหน้าใช่ไหมจะเป็นมุมมองด้านหลังของไพ่ซึ่งมันก็จะยากขึ้นมาอีกเนาะซึ่งสามารถว่าคุณสามารถใช้เหมือนไพ่เวทปกติได้ไหมอธิษฐานจิตคุยกับไพ่บอกเลยนะว่าถ้าเกิดคุณตกลงกับไพ่สามารถดูได้หมด นะว่าคุณจะขอใช้ไพ่แบบนี้ในมุมมองปกติไม่ได้สามารถใช้แบบที่เขากำหนดมาอย่างเงี้ยคุณอธิษฐานได้แล้วคุณก็สามารถใช้ไพ่ได้เหมือนกันแต่ว่าความที่เป็น after before หรือว่าเป็นแบบ new vision ที่เป็นมุมมองด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้ยากมากเพราะสมมติคุณเห็นใบนี้ The Fool มันไม่เหมือนก็จริงแต่เปิ้ลเชื่อว่าพวกคุณอาจจะจำได้ว่าใบนี้คือแบบThe Fool เก่าเป็นประมาณยังไงถ้าคุณจำได้นะคุณใช้ได้เพราะว่าคุณก็ไม่จำเป็นจะต้อง จำว่าแบบไพ่มันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นสายแบบตีความจากหน้าไพ่อันนี้จะงงนิดนึงเพราะคุณจะเอ้ยหน้าไพ่ไม่เหมือนกันมันแปลว่าอย่างอื่นหรือเปล่าซึ่งจริงๆการทำของเขาขึ้นมามันก็คือเขามีกิมมิคแหละว่าเขาอยากจะเป็นแบบเหตุการณ์หลังจากนั้นเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอะไรแบบนี้นะคะอันนี้อธิบายให้ฟังคร่าวๆกันละกันแต่ว่าก็ไม่ได้เน้นอะไรมากเนาะ อีกอันหนึ่งพอ step ถัดมาอีกอันหนึ่งที่คุณเลือกได้นะอันนี้มันไม่ได้เอาไพ่มาขออภัยด้วยมีแต่กล่องนะอันนี้คือเขาจะเขียนเลยว่า beginner ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันคำว่า beginner แปลว่าถามว่าได้ไหมก็พอได้นะแต่ก็ต้องบอกว่ามีหลายสำรับเหมือนกันที่เปิ้ลเห็นเขาเขียนคำว่า beginner แต่มันไม่ beginner จริงจากหน้าไพ่นะแต่ว่าที่เขาบอกว่า beginner เพราะอะไรเพราะปกติบางที่อะสังเกตเขาจะเหมือนมีความหมายแปลเป็น keyword อยู่ที่ใต้ไพ่เขาก็มองว่าเป็น beginner และคุณสามารถใช้ได้คือเปิดมาปุ๊บคุณถามอะไรแล้วคุณก็ลองอ่าน keyword ที่อยู่ใต้ไพ่เนาะว่ามันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถือว่าเป็นไพ่ beginner เหมือนกันแต่หน้าไพ่มัน advance นะก็ต้องบอกแบบนี้คุณไม่ได้สามารถเอาความหมายที่คุณเรียนมาจากไพ่ Rider Waite มาใช้ได้หรอกแต่คุณต้องอ่านจาก keyword ที่เขามีให้แทนอะไรเทือกๆนั้นแต่สำรับนี้เป็นสำรับหนึ่งที่เป็น beginner จริงๆมันจะมีความคล้ายเห็นไหมเขาจะมีรูปมาให้นะคุณจะรู้ว่าใบไหนแปลว่าอะไรใบนี้คือ High Priestess ถูกไหมคล้ายๆอันนี้ Hermit อันนี้ The Moon อะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณมองกล่องนะแล้วคุณรู้ว่าใบไหนแปลว่าอะไรนะแปลว่าใช้ได้จริงๆคือใช้เกณฑ์นั้นเป็นหลักมากกว่าเนอะอีกอันนึงที่เปิ้ลอยากจะบอกนะว่าปกติอ่ะอันนี้อาจจะเป็น trick ของเปิ้ลนะซึ่งคนอื่นเปิ้ลไม่รู้ว่าเขารู้สึกเหมือนเปิ้ลหรือเปล่านะคือไพ่แต่ละสำรับเขาจะมีลักษณะไม่เหมือนกันใช่ไหมจะมีนิสัยไม่เหมือนกันจะมีความตรงความโหดความแบบ soft หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอาจจะดูจริตเราว่าเราชอบแบบไหนนะซึ่งอะไรรู้ไหมถ้าคุณดูกล่องแล้วคุณรู้ว่าใบที่กล่องไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังคือไพ่ใบไหนคุณใช้ได้อันนี้คือง่ายๆเลยนะ key ง่ายๆเลยสมมติใบนี้เห็นไหม มองปุ๊บคุณรู้ไหมว่าคือไพ่ใบไหนถ้าคุณรู้ว่าคือ2ดาบโอเคจบสำหรับนี้คุณซื้อได้นึกออกไหมมันคือง่ายแบบนี้แล้วมันจะมีกิมมิคว่าถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ character ของไพ่อะเราจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไรอย่างใบเนี้ยเขาขึ้นมาเลยว่าเขาเหมือนดึง energy ของ2ดาบขึ้นมาเปิ้ลก็คิดว่าโอเคมันเหมาะสำหรับการแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีความลังเลสับสนนะ เหมือนอาจจะเป็นไพ่ที่สำหรับไว้ดูตัวเอง นึกออกไหมเพื่อแก้ปัญหาภายในของตัวเองแบบเนี้ยก็ได้หรือใช้ในการทำ online ก็ได้เพราะมันเป็นไพ่ลักษณะของ2ดาบเนาะก็จะไม่ชึกบางสำรับอะขึ้นมาตรงนี้เป็น queen ถือดาบจะบอกเลยเป็นสำรับที่แรงแม่ฟาดอะไรแบบเนี้ยได้ถ้าเป็น The World ก็จะเหมือนแบบเข้าใจโลกถ้าเป็น The Fool ก็คือเริ่มต้นเห็นไหมถ้าไพ่ Rider Waite เห็นไหมเขาจะขึ้นว่าเป็น The Fool แปลว่าอะไรเป็นไพ่ของการเริ่มต้นเหมาะกับ beginner อันนี้ชัด อันนี้เป็น trick ง่ายๆของเปิ้ลเนาะ นอกจากแบบนี้แบบบางคนก็เอ้ยแบบสไตล์เวทก็ยังแบบหน้าตาก็ยังเดิมๆอยู่ยังมีความเป็นเวทอยู่แบบอยากจะได้เปลี่ยนไปกว่านั้นนิดนึงได้ไหมได้ค่ะเนี่ยอย่างสำหรับนี้นะเปิ้ลให้ดู เห็นไหมข้างหน้าคุณรู้ไหมว่าคือไพ่ใบอะไร ถ้าคุณรู้คุณใช้ได้ <laughs> นึกออกไหมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะใบนี้คือ The Fool ค่ะแต่ว่าอีกอันนึงที่ step ถัดมานะที่ใช้ได้คือเขาจะเปลี่ยนจากคนถ้าเกิดว่าในไพ่ทาโร่ที่เป็นไพ่เวทเนี่ยเขาจะเป็นคนใช่ไหมคุณก็สามารถไปใช้สารพัดสัตว์ได้ค่ะซึ่งมีเยอะมากเลยเนาะใครๆที่แบบว่ารักน้องหมาน้องแมวน้องยูนิคอร์นน้องอะไรใช้ได้อย่างเงี้ยเป็นหมีใช่ไหม gummy bear ค่ะหน้าไพ่ คุณดูกล่องปุ๊บโอเค The Fool เหมาะกับ beginner แน่นอนเพราะเป็น The Fool แล้วก็เป็นแบบดูรู้ว่าเป็น The Fool ข้างหลังใบนี้รู้ไหมว่าคืออะไรMagician เห็นไหมมันเหมือนเลยนะมันเหมือนกันเลยแต่เขาแค่เปลี่ยนจากคนมาเป็นน้องหมีเฉยๆเนี่ยสำหรับเนี้ยคุณใช้ได้พอเป็นกล่องเล็กอย่างที่บอก กระดาษคู่มือจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมส่วนใหญ่นะมันจะมีประมาณ3ไซส์ที่เปิ้ลเห็นที่เขาผลิตออกมานะคือเป็นกล่องที่เป็น box set ก็จะเป็นคู่มือเล่มใหญ่นะต่อมาก็จะเป็นกล่องขนาดไซส์นี้คือเป็นไซส์มาตรฐานเนาะกับกล่องเหล็กแบบเนี้ยคือมันจะมีไซส์เล็กมันจะไซส์เล็กลงมานะคือเหมาะกับคนที่มือเล็กก็แล้วกันเปิ้ลคิดว่าเหมาะกับคนคิดว่าอยากจะพกพาอะขนาดพกพาก็ได้หรือว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองแบบไพ่มันใหญ่เกินไปเราอยากจะใช้ขนาดเล็กลงมาอันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่เล็กลงมาแล้วก็อาจจะเหมาะมือมากกว่าทำให้ไพ่แบบเวลาสับแล้วไม่หลุดมือก็ได้เช่นกันนะก็ไปลองดูว่าโอเคอันนี้อาจจะเหมาะกับคุณมากกว่ากับอีกอันนึงนะที่เป็น tiny หรือไอ้ที่จิ๋วมากๆอะที่พกอะอันนั้นมันก็ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าแบบสับยากมากแล้วคือแบบถ้าจะพกพาเพราะว่าเลเวลแค่ไซส์เนี่ยก็คือโอเคแล้วนะแบบอย่าถึงขั้นขี้เกียจพกเลยถ้าเกิดว่าเราจะมีใจรักในเรื่องไพ่ทาโร่เนอะเราก็พกซะหน่อยแบบที่มันเป็นไซส์ที่แบบใช้ได้ จริงๆดีๆดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะ ก็แนะนำแบบนั้นนะหน้าไพ่ก็จะเป็นเห็นไหมพอเราแบบดูหน้ากล่องนะจะบอกเลยว่าเอ้ยเราก็จะ get แหละว่ามันใช้ยังไงเนี่ย The Fool Magician เห็นไหมมันเหมือนนะ คุณสังเกตมันก็คือเหมือนกับที่เป็นคนนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นน้องหมีอย่างเงี้ยสำหรับอย่างเงี้ยคุณใช้ได้เปิ้ลจะยกตัวอย่างสำหรับที่เปิ้ลมีให้ก็แล้วกันนะคะแล้วทุกคนจะได้เหมือนแบบลองดูว่า ฉันแบบถ้าอยากจะไปซื้อแบบใหม่ฉันมีอย่างนี้ได้พอเรามาในสไตล์ที่เป็นสารพัดสัตว์แล้วนี่อุ๊ยขออภัยค่ะนี่ Chubby Bunny อันนี้นะ Chubby Bun เห็นไหมเขาก็จะมีรูปตัวอย่างให้แล้วก็ดูค่ะว่าเรารู้ไหมว่าไพ่ใบไหนคืออะไรรู้เราใช้ได้อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นน้องกระต่ายเฉยๆนะ ต่อมานี่ Crystal Unicorn Tarot อันนี้ก็เป็นไพ่ยูนิคอร์นนะเห็นไหมเขาก็จะมีบอกว่าคืออะไรคุณรู้ไหม อันนี้คือ2ถ้วยก็คือจะคล้ายๆนะเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถซื้อได้เหมือนกันอันนี้เป็นน้องกระต่ายอีกสำรับหนึ่งค่ะลูน่าลาแปงอันนี้ก็เป็นไพ่ The Moon แบบที่เป็นไพ่พิเศษเนอะอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะเพราะเขาตรงกล่องเขาไม่มีบอกเนอะว่าคืออะไรแต่ว่าเวลาเราจะซื้อถ้าเป็นศิลปินเขาก็จะมีแบบตัวอย่างไพ่ให้เราดูแหละว่าหน้าไพ่เป็นแบบไหนเห็นไหม The Fool ประมาณนี้เป็นน้องกระต่ายก็เดินอยู่ที่หน้าผาเหมือนกันเห็นไหมมันก็จะมีความเหมือนคุณก็สามารถใช้ได้ Magician เห็นไหมก็เป็นน้องกระต่าย นี่อะไร High Priestess ก็จะมีเสาเป็นสีดำสีขาวเหมือนกัน อย่างเงี้ย คือมันก็จะ advance ขึ้นมานิดนึง ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนหน้าไพ่เป็นแบบ เริ่มเป็นอย่างอื่นเนอะที่ไม่ใช่เวทปกติอะแต่ถามว่าคุณใช้ได้ไหม บอกเลยว่าคุณใช้ได้ trick มันคือง่ายๆแบบนี้เลยว่าถ้าคุณรู้ว่ากล่องมันหน้าตาเป็นยังไง อีกอันนึงที่เป็นสารพัดสัตว์เหมือนกัน อันนี้เป็นน้องแมวค่ะ เนี่ยหยินหยาง The Cat นะ อันนี้มันก็ได้มาเพราะว่าความน่ารักของน้องมันก็ซื้อมา เดี๋ยวให้ดู หยิบขึ้นมาให้ดู อันนี้มันซื้อเป็น box set มันก็จะมีแบบน้องหยินกับน้องหยางคือสีขาวกับสีดำแต่ข้างในเหมือนกันนะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วเหมือนกันอ่ะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ อุ้ยขออภัยอันนี้มันไม่ได้เรียงไว้นะ เนี่ยเห็นไหมคุณก็จะรู้ว่า5ดาบคือหน้าตาแบบนี้รู้ใช่ไหมอันนี้8เหรียญเห็นไหมมันจะเหมือนเดิมแต่เขาเปลี่ยนจากคนมาเป็นแบบน้องแมวเท่านั้นเองอ่ะ อัศวินถ้วยเห็นไหมคะอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายสำหรับคุณนะเป็นคิดว่าไม่อยาก Hangman อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกโอ๊ยเบื่อไพ่เวทปกติอยากจะเปลี่ยนบ้าง อันนี้คือคำแนะนำสำหรับมือใหม่ว่าคุณ อยากเสียเงิน คุณอยากมีคอลเลกชันอะไรของคุณนะ คุณสามารถไปตามได้อันนี้คือคำแนะนำของเปิ้ลแต่ว่าถ้าคุณอยากจะ advance ถึงขั้นว่าเป็นแบบโอ้โหไพ่ศิลปินศิลปะอะไรมาก ก็ซื้อมาสะสมก่อนก็ได้แล้วลองดูก็ได้ อีกอันนึงคืออันนี้ค่ะ Carnation Village นะ ก็เป็นสำรับที่คุณสามารถใช้ได้เหมือนกัน นี่ อันนี้คือข้างในเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือไพ่พระเห็นไหม คืออย่างที่ trick ที่เปิ้ลบอกคือถ้าเรารู้สึกว่าหน้าไพ่กล่อง ใช้ไพ่ไหนเป็นไพ่ประจำไพ่หน้าไพ่หลังนะ แปลว่า character หรือ เขาเรียกนะ energy ของไพ่จะประมาณนั้นใบเนี้ยเป็นไพ่ Hierophant เลยนะ เป็นไพ่พระ แปลว่าสำรับเนี้ยคือเป็นสำรับที่แบบ จะมีความเป็นผู้ใหญ่สำรับที่มีความมั่นคง เป็นสำรับที่ให้พลังบวก เป็นแบบว่าอะไรที่มันเชิงบวกบวกอะไรแบบนี้เนอะเนี่ยข้างหลังก็เป็น the world เห็นไหมก็จะเป็นอะไรที่แบบเข้าใจโลกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือแปลว่าให้เราดู energy จากไพ่ได้นะ จากหน้ากล่องได้ว่า ศิลปินหรือคนที่เขาผลิตเนี่ยเขาต้องการสื่อสารเราว่าให้ใช้ไพ่ลักษณะแบบ ไหนนะคะโอเค ประมาณนี้สำหรับไพ่ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดอยากจะใช้ไพ่ศิลปินอื่นๆ และหน้าไพ่แปลกไปกว่านี้คุณจะลองก็ได้พอคุณลองพอคุณซื้อมาคุณจะรู้ว่าเฮ้ยฉันถึงเวลที่ฉันจะใช้ได้หรือยังหรือว่ายังไม่ได้ แต่ว่าอันนี้คือเป็นสั้นๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้เนอะเริ่มต้นจากไพ่เวทก่อนอย่างที่แนะนำจะเป็น Smith Waite หรือ Rider Waite ก็ได้พอจากเวทปุ๊บมันก็จะมี edition ต่างๆ ที่เป็นสีเป็นอะไรอย่างนี้มากมาย คุณสามารถซื้อได้เป็นไพ่คอลเลกชันต่อมาก็มาใช้ไพ่ที่มันเป็นเปลี่ยนเป็นแบบจากคนมาเป็นสัตว์ เป็นแบบน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้ แล้วมันก็แนะนำไพ่ไปว่าโอเค คุณสามารถใช้ไพ่ after กับ before หรือว่า new vision ในแบบที่เป็น tarot ปกติก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะงงนิดนึงว่าทำไมหน้าไพ่มันไม่เหมือน แต่อีกงานหนึ่งคือสามารถอ่านจากกล่องนะ ว่ากล่องเขียนว่า beginner และคุณสามารถตีความจากหน้าไพ่ได้ว่าโอเคกล่องอะไพ่ใบเนี้ยไพ่ใบที่เขาแบบโชว์ไว้อยู่หน้ากล่องหรือว่าหลังกล่องอะมันคือไพ่ใบไหน ถ้าคุณรู้ว่าไพ่ใบนั้นคือใบไหน คุณสามารถใช้ไพ่สำรับนั้นได้แน่นอนนะคะ โอเค วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะ special เปิ้ลจะทำอีกคลิปถัดไปเนี่ยตามสัญญาเปิ้ลจะทำเป็นเหมือนตอบคำถามแล้วกันใครที่มีคำถาม ถ้าใครเรียนไพ่ทาโร่จะเรียนกับเปิ้ลก็ได้นะคะ จะดูจากคลิปเปิ้ลก็ได้ หรือว่าไปเรียนจากที่อื่นมาก็ได้ แต่ว่าเรามีความคำถามนะ แต่ต้องบอกงี้ ขอให้เป็นคำถามสายเดียวกับเปิ้ลก็แล้วกัน คือบางทีถามแบบออกนอกจากสายที่เปิ้ลสอนอ่ะ เราก็อาจจะไม่ไปก้าวล่วงหรือว่าตอบคำถามให้ได้เนาะ ก็ขอให้อยู่ใน scope ที่เปิ้ลสอนก็แล้วกัน แล้วเปิ้ลจะรวบรวมมาตอบคำถามให้เนาะ เพื่อแบบเคลียร์ใจแล้วก็ทำให้เรียนไพ่สนุกมากขึ้นนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ